สวัสดีครับทุกคนผมบ่าวอุดรคนผือครับพี่น้อง วันนี้กำลังเลิกการเลิกงานครับผม วันนี้อยากกิน ย่างหน้ากากหมูครับนะครับ ยามมื้อแลงมาก็ย่างหน้ากากหมู กินซุ้มกันครับผมนะครับวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลพี่น้อง โอ้ดังไฟย่างหน้ากากหมูเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ครับผม สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ปลาแล้วก็ย่างหัวหมูให้กินนะครับผม นะครับ ก็ไปซื้อหัวหมูมาครับผมเนี่ย โอ้ หัวละ100เชเกลด้วยครับผมเป็นเงินบ้านเขาก็900แล้วครับพี่น้องนะครับโอ้ แต่ก่อนปลาแล้วนี่ก็ เปิดเขียงหมูด้วยครับมีบ้านนะครับผมวันนี้มากันเลยนั่น เลยแล่ส้มคล่องนะครับ โอ้ หัวบักใหญ่เลย พูดอะไรพี่น้องป๊าดลิ้น โอ้บักหลายเลยวะ นะครับ เอาอยู่สับลิ้นด้วยนะสับลิ้นหมูด้วย โอ้เราเฮ็ดคล่องเลยวะ นะครับเอาข้าเขียงหมูเก่า นะครับ พูดอ่ะ อ๋อเราดึงพวดๆเลยวะ นะครับ โอ้ได้หลายตัวไปได้เนี่ย
หัวใหญ่
นะ
หัวใหญ่นะ
เนาะ ลิ้นก็ยีถ้าขายอยู่เพิ่งเลย50เชเกลแล้วเนี่ยโอ้ได้คุ้มอยู่ นะครับ ที่มันก็ต้มอย่างนั้นเนี่ย ต้มหนังครับเนี่ยโอ้ต้มหนังแล้วใส่แกงขี้เหล็กขึ้นมา นะครับ โอ้ได้หลายอยู่ นะครับ ยามมื้อแลงมาก็ย่างหน้ากากหมู กินซุ้มกันครับผมนะครับวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลพี่น้อง โอ้ดังไฟย่างหน้ากากหมูเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ครับผม นะครับบรรยากาศยามมื้อแลง ที่แคมป์ แรงงานไทยครับผมนะครับ แคมป์นี้ก็มีแรงงานไทยอยู่ประมาณ14คนแหละครับผมนะครับ ก็เลยมาดังไฟ ย่างหน้ากากหมูครับผมอยากกินย่างหน้ากากหมูครับพี่น้องนะครับโอ้ เบิ่งเลยพี่น้องมันนะเดี๋ยวผมให้เบิ่งครับผม ว่า เป็นแบบไหนครับผม เนี่ยพี่น้องโอ้เบิ่งแล้วครับผม โอ้เหลียงหุ้ยเลยเนี่ย นะครับ บรรยากาศ ย่างยามมื้อแลงพี่น้อง นะครับ บรรยากาศอยู่หลังแคมป์เด้อพี่น้องเลยนะครับผม โอ้โห สุดยอดเลยวะ เหลียงไอ้หุ้ยเลยพี่น้องเลย นะครับ วิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลพี่น้อง มื้อนี้ หลังเลิกการเลิกงานก็เฮ็ดจั่งซี้แหละครับผมนะครับ อยากกินหน้ากากหมูก็ซื้อมาย่างไว้กินครับผมนะครับพี่น้องโอ้ บรรยากาศดีเด้อครับผมนะครับอยู่หลังแคมป์ นะครับพี่น้องโอ้ เบิ่งครับผม นะครับ โอ้ข้างในใกล้สุกแล้วพี่น้องเอ้ยครับ โอ้เพิ่นเลี้ยงฮอดเป็นไก่เด้อครับนี่ครับแคมป์เนี่ยครับผม เป็นไก่ ป๊าดนะครับ เขาเจ้าเลี้ยงเป็นเลี้ยงไก่ไว้อยู่ไว้กิน โอ้ย่างหน้ากากหมูเด้อครับอยู่อิสราเอล พี่น้องเอ้ย โอ้เหลืองหุ้ยเลยครับ นะครับ โอ้เหลืองแต่แซ่บเลย นะครับ โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง นะครับแรงงานไทยในอิสราเอลอยากกินย่างหน้ากากหมูก็เลย ซื้อมาย่างครับผมขอบคุณนะครับ เดี๋ยว โอ้แต่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยเลี้ยงดีป่ะ นะครับ โอ้สุดยอดเลย เห็นไหมเนาะวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอล ครับคนดังไฟ ไหม้เลยครับคอนแบบไงโซเยทานย่างนี่ มึงดูพี่น้องเลย มุ้ยทานให้ดังไฟ พูดยังไงเป็นทานหน่อยครับผมครับ โอ้สุดยอด ครับบรรยากาศ หลังแคมป์ นะครับ โอ้เด้อครับพี่น้องกินข้าวนะโอ้นะครับผมโอ้ย่างหมูนะครับ
เลย
วิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอล
เดี๋ยวลูกสะใภ้ก็ไม่เห็น
โอ้นะครับผม
เงียบเลยเตี้ย
โอ้บรรยากาศ ครับพี่น้อง มาพี่น้องมานะครับ วิถีชีวิตแรงงานไทยของ ย่างไฟควันห้อยๆนะครับ ได้บรรยากาศได้ครับ
กำลังหนาวแล้ว
นะครับกำลังเข้าหน้าหนาวเนาะ นะครับ
เอ้าโทรศัพท์ไม่เอาเนี่ย
โอ้ยของแท้เลย
เต้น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 
ครับผม
เอาแม่พ่อใหญ่
นี่ครับ
ไอ้เว้ยจ่าเตี้ย
พี่น้องมานะครับผม
เฮ้ย
ที่ชีวิตแรงงานไทยเขาในอิสราเอล นะครับ โอ้
เดี๋ยวยายเจี๊ยบเห็นพอดี
หลังเลิกการเลิกงาน
เทียบในวิว
นะครับผมโอ้ นะครับผม
ขวัญใจ
ขวัญใจพี่หลวง
โอ้นะครับเจียวอะจะแซ่บเป็น นะครับ